สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูกเสน่ห์จันทร์ นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆหลายๆท่านตอนนี้ก็ นำมาปลูกประดับ แล้วก็นำมาสะสมกันเยอะนะเสน่ห์จันทร์ ก็ถือเป็นไม้ที่มีความสวย ทั้งสองชนิดนี้ นะคือเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ กับเสน่ห์จันทร์ดำ เพื่อนๆถามมาว่า ดูแบบไหน นะฮะ ก็เอาสองชนิดนี้มาเปรียบ เทียบให้เพื่อนๆน้องๆใหม่นะฮะที่อยากจะสะสม นะครับเพราะว่าหลังจากหลายๆท่านก็ซื้อมาผิด นะฮะก็เลย คอมเมนต์มา อยากให้หาสองชนิดนี้ มาให้ดูนะฮะก็มาเปรียบเทียบ การดู นะลักษณะลำต้นฟอร์มลำต้นก็จะคล้ายๆกันนะฮะ ของเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กับเสน่ห์จันทร์ดำต้นไม่สูงมาก นะครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ดำนะที่ผมกำลังจับปลายใบจะแหลม และใบที่จะใหญ่กว่า นะปลายใบจะแหลมนะฮะลักษณะของเสน่ห์จันทร์ดำ ส่วนเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะใบจะป้อมๆกลมๆ ปลายใบจะบิดๆขอบใบนะจะบิดๆอันนี้คือเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ ทุกใบก็จะบิดหมด นะก็จะต่างกับเสน่ห์จันทร์ดำชัดเจน เสน่ห์จันทร์ดำปลายใบจะแหลม ก้านใบจะเล็กกว่านะฮะเสน่ห์จันทร์ดำก้านใบเล็กกว่า ก้านใบสีดำ เล็กกว่าเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์นะก้านใบเล็กนิดเดียวนะฮะเสน่ห์จันทร์ดำถ้าต้นเล็กๆเพื่อนๆอาจจะต้องสังเกตก้านใบด้วยนะฮะ ก้านใบนี่ก็จะต่างกัน นะนี่คือเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ก้านใบจะ มีกาบ แล้วก็ใหญ่กว่า นะส่วนเสน่ห์จันทร์ดำเขาเป็นก้านใบเรียวๆสีดำ นะครับลักษณะของใบเสน่ห์จันทร์ดำปลายใบจะแหลม เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ ใบจะป้อมๆบิดๆขอบๆแล้วก็หน่อออกได้ดีทั้งสองชนิดนี้ นะหน่อออกได้เยอะนะฮะเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กับเสน่ห์จันทร์ดำอันนี้ผมก็แยกมาประมาณ2ครั้งแล้วนะฮะ เสน่ห์จันทร์ดำฮะ ถ้าดินนุ่มๆฮะ ดินระบายน้ำได้ดีจะทำให้หน่อออกได้เร็วนะฮะ ทั้งเสน่ห์จันทร์ดำและก็เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ อันนี้ก็มีการแยกมาจากต้นแม่ นะครับพาเพื่อนๆน้องๆใหม่ มาชม แล้วก็จะได้ไป ศึกษานะฮะระหว่างเสน่ห์จันทร์ดำกับ เสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์ การดู ส่วนการปลูกก็คล้ายๆเสน่ห์จันทร์ทั่วๆไป อยู่ในร่มลำไร นะครับ อย่าให้โดนแสงแดดจัด นะครับ ความสูงก็พอๆกันไม่สูงมากไม่เกิน1ฟุตประมาณ1ฟุต ลักษณะก็จะเป็นพุ่มๆ ก้านใบไม่สูงมากนะระหว่างเสน่ห์จันทร์สัมฤทธิ์กับเสน่ห์จันทร์ดำ นะครับพาเพื่อนๆมาชมแล้วก็ นำมาปลูกประดับในบ้านก็เพิ่มความสวยได้ ขอบคุณครับ